สวัสดีค่ะครูเจนค่
สวัสดีครูเจน
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ใน
ค่ะ
สวัสดีครับ
ฐานะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังการประกวดเวทีตั้งแต่ฝึกซ้อมน้องๆเดิน
เออ เบื้องหลัง
choreograph ตั้งแต่
ค่ะ
ตอนอยุธยาแล้วเป็นไงบ้างครับกับน้องๆเวทีนี้
บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วอะสิ่งที่มันง่ายคือ แต่ละคนมันคืออันดับหนึ่งของประเทศเขาเนาะ
อืม
จุดมุ่งหมายของเขาคือมงกุฎเพราะฉะนั้นอะทุกคนเขาจะตั้งใจมาก
ค่ะ
ถึงแม้บางทีบางคนจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารก็จริงแต่สิ่งที่ดีก็คือมีเพื่อนช่วยบอก
อ่า
เขาก็จะแบบบอกกันว่าเธอจะต้องไปยังไงยังไงนะคนไม่ได้ก็ สิ่งที่ดีคือเวลาขอซ้อมใหม่เขาก็จะไม่อิดออดเพราะเขารู้สึกว่านั่นคือโอกาสของเขาที่เขาจะทำให้มันดี
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกสนุกกับการทำงาน
จริง
ค่ะ
ใช่
ในระดับนานาชาติอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าใส่ความเป็นไทยเข้าไป ในเรื่องราวความเป็นไทยอะยากไหมคะเพราะว่าแต่ละคนอย่างเช่นในเรื่องของการไหว้แค่นี้อะ
อย่างนี้เลยโจทย์แรกนะโจทย์แรกอะไรวันนี้ก็คือฉัตรไนท์ ฉัตรไนท์ความเป็นฉัตรอะ สิ่งที่เราเห็นของเขาเลยว่าเขาต้องการความเป็นไทยสู่ความเป็น international
ค่ะ
โจทย์นั้นเมื่อกลับมาที่เราแล้วว่าเราจะทำยังไงอะ
ค่ะ
ทำโชว์ให้รู้สึกว่า ความเป็น global อะให้มันเข้ากับความเป็นไทยได้ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่จะเชื่อมให้ความเป็น global ให้มันเข้ากับความเป็นไทยได้ก็คือ การทักทายของมนุษย์เรา
ค่ะ
การทักทายอะไรที่สำคัญที่สุดคือการไหว้ของคนไทยนี่แหละ
อืม
ที่มันจะรู้สึกว่าเป็นการทักทายที่น่ารักอ่อนน้อมดู humble เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ให้ทุกคน present การไหว้ ตอนชุดไทยกับชุดไทย เพราะมันเหมาะกันเหลือเกิน
ค่ะ
พอเขาทำมาแล้วปุ๊บตอนแรกทำมาแล้วมันตลก เพราะว่าแต่ละคนเขาไหว้ไม่เป็นไง
ค่ะ
เขาก็จะแบบว่าบางคนก็ไหว้แบบนี้ namaste
อ่า
บางคน namaste บางคนก็ คารวะ บางคนก็ไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอสุดท้ายผลลัพธ์ที่เราเห็นวันนี้เป็นไง
โอ้โห จะบอกว่ารู้ไหมว่า
คือตรงว่าไม่สวยมาก
มันเหมือนการที่เราสอนลูกศิษย์เนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นลูกศิษย์ต่างชาติที่เอาจริงแล้วที่เป็นเวที international ครั้งแรกของเราด้วยเช่นกัน แล้วเขาทำออกมาแล้วเรานั่งเป็นกรรมการรู้สึกขนลุกมากๆ อยู่ข้างหน้าเลยพอได้รู้ไหม พี่ๆสื่อมวลชนเห็นไหมว่าในตาของเขาทุกคนนะมันมีความแบบ
ประกาย
สวัสดีครับ
น่ารั ก
ไม่ต่างชุดว่ายน้ำเลยนะเห็นไหมพอเป็นชุดไทยปุ๊บเขาเข้าใจ
อ่า
ใช่
nature เข้าใจกันว่าเพราะเราอธิบายให้เขาฟังว่าไหว้แบบนี้มันให้รู้สึกยังไง และทุกคนก็ทำมาได้แบบนั้นจริง ๆ ซึ่งแบบขนลุกเวลาเขาไหว้พร้อมกันนะรู้สึกขนลุกด้วยกันไหม
ใช่ใช่
ใช่รู้สึกว่ามันเหมาะมาก
ใช่ คือไหว้สวยมาก
เออ แล้วไหว้แล้วแบบ ไม่มีคนกลางอย่างนี้เลยนะ ทุกคนจะแนบหมดเพราะเราให้เทคนิคเขาว่าการไหว้ศอกคนไทยเขาจะไม่กางศอก เขาจะชิปอัญชลี วันทา
อภิวา
ครูเจนฝาก final หน่อยครับวันอาทิตย์นี้
Final บอกเลยว่า เห็นแค่วันนี้เป็นแค่ prelim นะ final มันจะต้องมีอะไร
ยิ่งกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
ใช่ไหมคะ
ฝากให้ทุกคนติดตามไม่ว่าจะมาดูที่นี่ หรือซื้อบัตรได้เลยนะคะ ที่นี่แล้วก็ ติดตามทางไลฟ์สด ซึ่งโอ้โหวันนี้คนดูเยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Mister International เขาเรียกว่าพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยไปถึงทั่วโลกแล้วครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ